I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now.
เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่ศูนย์ บี เอ็ม Motorrad Service นะครับที่ Millennium สาขาลาดพร้าวนะครับผม โซนมอเตอร์ไซค์นะฝั่งนี้ถ้าฝั่งนี้ก็จะเป็นรถรถยนต์นะฮะฝั่งด้านหลังก็จะเป็นของมอเตอร์ไซค์นะครับผม วันนี้น้องเอิร์ธก็มารับถึงที่เลยเดี๋ยวจะไปหาชาวแก๊งกันหน่อยนะครับชาวแก๊ง Over Friend นะครับผม ก็นั่งรอน้องเอิร์ธแป๊บนึงเดี๋ยวไปพร้อมกัน ก็ทำการเปลี่ยนจอเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เบ็ดเสร็จ หกหมื่น บาทนะครับจอ บี เอ็ม ตัวประโฉมประทูนะครับสองพันยี่สิบนะครับผม โอเคเดี๋ยวออกเดินทางกันเลยเดี๋ยวฝนจะลงเม็ดเอานี่ดูจอก่อนครับใหม่กริปใหม่กริป
พี่นำนะ
โอเคเดี๋ยวพี่นำเอง
พี่เดี๋ยวเข้าปั๊มเอสโซ่เนี่ยนะ เอสโซ่เส้นไหนนู่นก็ได้ก่อนถึงศูนย์นะเส้นนวมินทร์
เดี๋ยวพาเข้าปตทเลย
ปท
มีปตทอยู่
ไปครับ
อเมซอนสักหน่อยไหมล่ะ
กินเลยใช่ไหมหรือว่าจะรอสั่งไปนู่นหรือว่านั่งกินนั่งกินก็ได้ปะ
นั่งกินเลย
แต่แต่ว่าพี่แดงยังไม่มานะ
ใช่พี่แดงมาบ่ายสาม
อ่างั้นเป็นกินรอก็ได้นะ
ไป เออ
โอเค
ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าวันนี้ <laughs> เราต้องไปยูเทิร์นนู่นเลยอะ ตรงนี้มียูเทิร์นไหมวะ น่าจะมีนะ ยูเทิร์นตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวพาน้องเอิร์ธไปเติมน้ำมันที่ปตทแล้วก็แวะกินอเมซอนที่นั่นเลย ชิวๆครับวันนี้ รถโคตรเยอะเลยว่ะ เส้นลาดพร้าวนะ ก็ธรรมดา แต่อนาคต บี ที เอส น่าจะเสร็จข้างบนอ่ะ น่าจะ สัญจรได้สะดวกกว่านี้ ใครขึ้น บี ที เอส ก็ไม่ต้องมารถติดอะไรอย่างนี้นะฮะ เติมไว้สักสองร้อยเลยอ่ะเฮ้ยเติมไว้เต็มถังเลยอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าซอยอะไรพี่
เนี่ยเดี๋ยวไปไปทะลุแล้วก็ซ้ายก็ถึงศูนย์ในแบงค์แล้ว อันนี้มันเป็นซอยที่มันทะลุลาดพร้าวร้อยหนึ่งอ่ะ
ปกติ
เนี่ยซอยเนี้ยไอ้แบงค์มากินข้าวบ่อยกับพี่พงพี่แดงอ่ะที่มากินอะไรทอดๆกันอ่ะ
อ๋อซอยเนี้ยเหรอ
เออ
ผมวิ่งแต่เส้นแฮปปี้แลนด์น่าจะ
อันเนี้ยมันลัด เดี๋ยวเดี๋ยวออกซอยไปเองก็ออกเองอ่ะ
เข้านี่ใช่ไหมในตอนนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวว่าจะเติมต้องหน่อยน้ำมันมันถูก
ลงอีกหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> น้ำมันมันลงก็เดี๋ยวเติมไปสักเต็มถังหน่อย
โอ้เติมทีเต็มเหรอพี่
ใช่ใช่
เท่าไหร่เจ็ดร้อย
ไม่รู้อ่ะ มันยังมีคาถังอยู่ตอนเนี้ย
ได้อยู่แต่ว่าต้องกดแรงๆดีอะคนจะได้มาเปิดยาก
สองคันเท่ากับรถเก๋งคันหนึ่งอ่ะ
ล้านกว่า
<laughs>
โอ้แค่รถ เฮ้ยเท่าราคามือหนึ่งนี่ก็เท่าซีวิกผมแล้วเนี่ยนะ เพราะซีวิกมือสองก็ดีไม่ดีถูกกว่านี่มือสองเนี่ยเดี๋ยวนะ
อืมเขาคงไม่ว่าเราหรอกมั้ง มาขอตัวกินอเมซอนก่อนครับทุกคน นี่อยู่กับน้องเอิร์ธคนเดิมนะครับจำกันได้ไหมครับทุกคนดูดูความสูงกับรถมัน ตัวเล็กๆน่ารักครับ เห็นอย่างนี้หุ่นดีนะ
พกพาง่ายครับ
ขับเอสพันน่ะน้องๆคิดดู เอิร์ธสูงเท่าไหร่นะอีกรอบหนึ่ง
ร้อยหกห้า
ร้อยหกสิบห้าครับขับเอสพันได้ครับ โคตรสุดขย่งหน่อยนึงเดี๋ยวขับได้
พอดีอะ
อยู่ที่ใจ
พอดีบัลเล่เลย
คนมันจะคนมันจะขับอ่ะนะ โอเคกินกาแฟนี่ว่ะ อ๋อ ถอยได้ปะแล้วพี่ถอยก่อนไหม
บี เอ็ม คิว เนี่ยตอนแรกอันนี้มันก็เป็นสีดำอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ มันไม่ได้ตัดเหมือนรุ่นผมนะ
เออ เยโด ไป ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ศูนย์ยามาฮ่าไรเดอร์ขับเกษตรนวมินทร์นะครับ ไปหาเซลแบงค์ครับเซลแบงค์ พอดี เพื่อนแบงค์น่าจะเหงาเดี๋ยวไปเล่นด้วยซะหน่อย ใกล้ๆครับตรงนี้ทางลัด นี่ดูดิเห็นนะเห็นจอผมปะ เป็นภาษาไทยแล้วนะทุกคนเหมือนที่ศูนย์ได้จอใหม่แล้วเป็นจอแบบซอฟต์แวร์เป็นภาษาไทยแล้วอะอัปเดตแล้วอะโคตรดีอะเพราะว่าอันเก่าเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะฮะ เนี่ย ไฟผมถอดผมถอดอันนี้ออกไง ถอดกระจกมองข้างออกมันก็เลยเตือนเพราะว่ากระจกมันมีไฟเลี้ยว เดี๋ยวค่อยไปลบออก ถึงแล้ว จุด ขอส่อง วันนี้ที่ศูนย์ยามาฮ่า ไรเดอร์ขับเกษตรนวมินทร์เขามีอันนี้ด้วยนะ demo เนี่ยทดลองขับรถที่ยามาฮ่านะครับวันนี้ ไม่รู้ว่าเขาหมดเวลาหรือยัง ต้องถามเซลแบงค์ซะหน่อยนะ นู่นไงอยู่ในศูนย์ เห็นจัดบงจัดบูธอย่างนี้น่าจะทดลองขับฟรีนะฮะ เพื่อนๆท่านใดก็สนใจก็ ลองดูทางเพจทางศูนย์ดูนะฮะ เขาจะมีเรื่อยๆนะฮะให้ทดลองขับรถทุกรุ่นเลยในศูนย์ ตั้งแต่อะไรนะ แล้วแต่เราจะแบบชอบแบบไหน touring ในกง naked ตัวสปงสปอร์ตนะฮะมาลองขับดูได้นะ ที่นี่เลยศูนย์ยามาฮ่าเกษตรนวมินทร์ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะฮะผม ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
ไปไหมพี่ อาร์ วัน เอ็ม อ่ะต้องรอคืนนี้เหรอ ฮะ รอคืนนี้เหรอ อาร์ วัน เอ็ม อ่ะ หรือว่าเราดูพรุ่งนี้เลยไปไม่ไป
ไม่ตอบกูเลยเนี่ย
ไม่ไปใช่ไหม
ตอบไลน์ช้าไอ้เหี้ย
เขาหรือว่ารถของศูนย์
รถลูกค้าเลย
มาทุกคน ยังไม่เข้าบ้านนะเดี๋ยว ไป นั่งเล่นที่บึงนวมินทร์กันหน่อยละไม่ได้ไปนานเพราะบึงนวมินทร์อยู่ใกล้แค่นี้เอง
วนไปซื้อเบียร์ก็หาที่จอด ใครนำเปานำเลย
จอดที่เดิมเนี่ยฝั่งหน้าร้านอ่ะ ฝั่งหน้าร้านอ่ะ ฝั่งหน้าร้านเบียร์
ร้านในชื่อมันมีอยู่ร้านเดียว
เออชื่อร้านบึงนะว่ามีนั่นแหละ
อ๋อแต่ว่าเราต้องนั่งสะพานเที่ยว
หวังว่าฝนคงไม่ตกนะ <laughs> ปั๊บ อยู่นานๆหน่อยนะลูกนะเดี๋ยวพังอีกนะจอไม่ไหวว่ะ หกหมื่น หัวจะปวดน้ำตาจีไหล แล้วต้องไปจอดตรงไหนนะใครนำนะ
พี่เคยไปปะ
ร้านที่จะไปซื้อของนะ
ไม่เดี๋ยวไปจอดก่อนก็ได้พี่
ไปจอดก่อนแล้ว
อ๋อโอเคโอเค งั้นใครนำนำก่อนเลยพี่ตามถ่ายเออ
เดี๋ยวพี่แบงค์ไปด้วย
ใช่เหรอ
พี่แบ๊กไปเหรอ
โอเค เยโดนี่มันฝาแฝดนี่หว่า นี่มันฝาแฝดดำดุนี่หว่า ไม่ไปอ่ะ ไอ้เปามันแต่งตัวชิลจัดเลยว่ะ เสื้อยืดขาสั้น เยโด ดำดุดำดุ
แบงค์ไปปะ
ไปเปลี่ยนมันมันบอกว่าไปเปลี่ยนรองเท้าก่อน
ไป แบงค์ไปดูพี่ก็ได้
แล้วมึงจอดห่างกันแล้วมึงก็ตะโกนคุยกันเนาะเสียงท่อก็ดังเนาะ โห นิดเดียว โอ้ยหาทำเด้อผ่าไฟแดงเนี่ย เกือบแล้วเกือบแล้ว
เพราะว่าไฟแดงมันติด
ไอ้แบงค์มาแล้ว นี่ ภาพบัฟมึงน่ารักจังวะ สัตว์สีชมพูด้วย
ตำรวจไปถ่าย
คิมิโนโตะ เยสโดโคตรคุมิ มุงมิงที่ผาย โอ้ลืมไปแยกนี้ไฟแดงโคตรนานอะ เอ๊ รถกูไปลอยอะไรวะเอ๊ลอยอย่างว่า <laughs> เนี่ยเนี่ย ถึงแล้ว แป๊บเดียว บรรยากาศดีเหมือนเดิมนะฮะ อ๋อแสดงว่าพี่พรุ่งนี้พี่แดงเอาคันนี้ไปเหรอ
ใช่ใช่ ลืมวางแก๊ส
เอาละ เอาแกไม่เอาอาวันไปเหรอ
ไม่ไม่
เอ็ม ที ศูนย์เก้า ตัวใหม่ ล่าสุด
อ๋อเอาไปรีวิว
ใช่ใช่ พรุ่งนี้แกจะเอาไปรีวิวแล้วก็ไปเที่ยวเอาไปรีวิวด้วย
มันมีดาวไหมยังวะพี่ มีดาวไหมยัง
มีมาแล้วมีมาแล้ว
เออ จับมันก็รู้เลยว่าพร้อมมาก ยกหน้า